สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูกิ๊กกันอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องหลอดดำน้ำกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องหลอดดำน้ำกันนั้นครูกิ๊กมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม หากวัตถุไหนไหน จับตัวแน่นเป็นก้อนวัตถุนั้นจมแน่นอน เพราะความหนาแน่นมากกว่าน้ำ จะเป็นก้อนหินรองเท้าบูดือรถยนต์ก็คงต้องจมจมจม ถ้าวัตถุนั้นหนาแน่นมากกว่าน้ำ ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย วานช่วยบอกหน่อยว่าจะลอยหรือจม อะไรที่น่าจะจมทำไมกลับลอย อะไรที่น่าจะลอยทำไมถึงจม
แต่ถ้าวัตถุใดยึดติดกันแบบกระจายตัว วัตถุนั้นลอยได้ชัวร์เพราะความหนานั้นน้อยกว่าน้ำ จะเป็นแผ่นโฟมแผ่นไม้หรือเรือลำใหญ่ก็คงจะลอยได้ ถ้ากระจายน้ำหนักให้หนานั้นน้อยกว่าน้ำ
ลอยหรือจม จมหรือลอย ลอยหรือจม จมหรือลอย รู้ได้เลย ไม่ต้องคอย หน้าแน่นน้อยกว่าน้ำก็ลอย หน้าแน่นมากกว่า
น้ำก็ต้องจม
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงลอยจม เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสนุกกันใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า เนื้อหาในเพลงมีสิ่งของที่ลอยและจมน้ำได้เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ในบทเรียนนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทดลองเรื่องหลอดดำน้ำกันนะคะ เด็กๆคิดว่าหลอดที่เรานำมาดูดน้ำสามารถดำน้ำได้ไหมนะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปทำการทดลองหลอดดำน้ำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การทดลองหลอดดำน้ำ มีอุปกรณ์ในการทดลองดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลอดดูดน้ำ
Tube.
สอง คลิปหนีบกระดาษ
Paperclip.
สาม ดินน้ำมัน
Plasticine.
สี่ กรรไกร
Scissors.
ห้า เทปใส
Tape.
หก ขวดน้ำ
Bottle.
เจ็ด แก้วน้ำ
Water glass.
แปด น้ำเปล่า
Water.
เก้า กระดาษ
Paper.
สิบ ดินสอ
Pencil.
สิบเอ็ด ดินสอสีค่ะ
Colored pencils.
ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทดลองหลอดดำน้ำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ใช้กรรไกรตัดหลอดดูดน้ำ เด็กๆสามารถตัดตามคุณครูได้เลยนะคะ แต่เด็กๆต้องระมัดระวังการใช้กรรไกรนะคะ ควรให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ขั้นตอนที่สอง พับครึ่งหลอดดูดน้ำ แล้วใช้ลวดเสียบกระดาษ เสียบระหว่างปลายหลอดทั้งสองข้าง จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม ปั้นดินน้ำมันเป็นทรงกลม แบบนี้นะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่สี่ นำลวดเสียบกระดาษที่ติดกับหลอด เสียบลงบนดินน้ำมัน แบบนี้เลยค่ะ หลอดดำน้ำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองเอาหลอดดำน้ำที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ไปทดสอบการลอยน้ำกันเลยนะคะ เริ่มจากการทดลองหลอดดำน้ำในแก้วน้ำกันก่อนนะคะ เด็กๆคิดว่าหลอดดำน้ำจะลอยในแก้วน้ำไหมนะ ไปดูกันเลยค่ะ หลอดดำน้ำจมลงไปแล้วค่ะเด็กๆ แสดงว่าดินน้ำมันหนักเกินไป เดี๋ยวเราลองเอาดินน้ำมันออกเล็กน้อยนะคะ มาลองดูกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ หลอดดำน้ำลอยได้แล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเราลองนำหลอดดำน้ำไปทดลองกับขวดดูบ้างนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆใส่หลอดดำน้ำลงไปในขวดนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าหลอดดำน้ำลอยอยู่ด้านบนค่ะ เด็กๆลองใช้มือบีบขวดดูนะคะ เมื่อบีบแล้วค่อยๆปล่อยมือออกนะคะ เด็กๆสังเกตดูหลอดดำน้ำของเด็กๆนะคะ ว้าว หลอดดำน้ำจมลงไปแล้วค่ะ และหลอดดำน้ำค่อยๆลอยขึ้น เมื่อปล่อยมือออกจากขวดค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นสัตว์ทะเลลอยน้ำกันดีไหมคะเด็กๆ โดยครูกิ๊กจะวาดรูปปลาให้ลอยในท้องทะเลนะคะเด็กๆ เมื่อได้รูปปลาแล้วใช้กรรไกรตัดออกมานะคะ แล้วติดเทปใสที่รูปปลาทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อป้องกันน้ำค่ะ ติดรูปปลาลงบนหลอดเลยนะคะ แล้วนำไปทดลองเล่นกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ทำการทดลองเรื่องหลอดดำน้ำไปพร้อมๆกับครูกิ๊กกันแล้วใช่ไหมคะ สนุกกันใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆโชว์หลอดดำน้ำของเด็กๆ ให้ครูกิ๊กดูหน่อยได้ไหมคะ ว้าว สวยจังเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ จากการทดลองเรื่องหลอดดำน้ำ สรุปผลการทดลองได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อบีบขวด การบีบขวดทำให้แรงดันในขวดมากขึ้น อากาศภายในหลอดรวมตัวกัน น้ำจึงไหลเข้าไปแทนที่ในหลอด ทำให้มีความหนาแน่นของหลอดดำน้ำเพิ่มขึ้นมากกว่าน้ำค่ะ หลอดดำน้ำจึงจมลงด้านล่างค่ะเด็กๆ สอง เมื่อคลายมือหรือปล่อยมือออกจากขวด ทำให้แรงดันในขวดลดลง อากาศภายในหลอดขยายตัว น้ำจึงไหลออกจากหลอด ทำให้มีความหนาแน่นลดลงจนน้อยกว่าน้ำค่ะ หลอดจึงลอยขึ้นด้านบนอีกครั้งค่ะ
สำหรับวันนี้ครูกิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไป ครูกิ๊กมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆนั้น รอติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ